อ่ะพี่น้องว่าเมืองแม่
เคี่ยนหน่อไม้แบบสมัยใหม่
เคียนหน่อไม้
ใส่ส้อมเลย
อืม หน่อไม้นี่แม่เผาแล้วมันบ่แม่
แม่นเผา ต้มแล้วสิไปหมก
อันนี้แม่เคียนก่อนแล้วจังไปไปต้มพี่น้อง
แล้วสิหมกใส่หมูมั้ง
อืมสิมก สิมกใส่ใบตองใส่หมู วิธีการเคียนหน่อไม้ สิเอาไปซุปก็ได้ถ้าต้มแล้วนะแม่เนาะ
แม่น
อืม เคียนให้มันเป็นเส้นครับ หน่อไม้แบบ
ปกติถ้าผู้มักเส้นน้อยก็ใส่เข็มก็ได้
เออใส่ใส่เข็มก็ได้ครับแต่ว่านี่แม่ใส่ซ่อมมาแม่
แม่น
เคียน เดี๋ยวไปดังไฟให้แม่ก่อน
อืม ไปปิ้งปลาบ่เฒ่า
อืมสิปิ้งปลาเข็ง ให้แม่เคียนก่อนเดี๋ยวแม่สิเอาน้ำไปต้มนะแม่ต้มให้มันจืดอันนี้แม่เผาไฟแล้วก็มาปอกเปียกออก
อืม
แล้วเราก็มาเคียนพี่น้อง
เคี่ยนก็คือการเฮ็ดให้มันเป็นเส้น
เออเฮ็ดให้มันเป็นเส้นเขาเอิ้นว่าเคียน
อืม เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเคี่ยนคือหยัง
อืม เป็นหยังคือบ่สับเลย ถ้าเราสับเลยตอนมันสดๆมัน มันบ่หอมนะแม่
แม่น
อันนี้ต้องเผาไฟก่อนเด้อพี่น้อง
อืม
เอาหน่อไม้ไปเผาไฟก่อน อืม อืม
เนาะ เป็นเส้นแล้ว
เป็นเส้นแล้วให้แม่
ข้าวเดียว แล้วเราก็สิมาสับอีกทีหนึ่ง
อืม เดี๋ยวแม่ก็สินำไปต้มให้มันจืด แล้วก็จังมาซุปหรือมาหมก
มาหมก
อืม ได้หลายอย่างครับพี่น้อง นะเดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่ นำไปต้มอันนี้ให้แม่เคี่ยนก่อน มันสิใส่เวลาโดนโพด
อืม
นะให้มันแล้วก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวจะมาเมืองกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปดังไฟให้แม่ก่อน
หลังจากที่นำไปเคี่ยนแล้วพี่น้อง ก็นำมาต้ม มาเบิ่ง ต้มให้มันจืดนี่ นี่หน่อไม้ที่เราไปเคี่ยนแล้วก็มาต้ม ต้มให้มันจืดก็จั่งสินำไปหมกเด้อพี่น้อง ฟดอุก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 อยู่
โอ้เนี่ยต้มมันจืดป่ะแม่
แม่น เคี่ยนแล้วก็ปั้นน้ำออกก็มาต้มเอาน้ำใส่พอส่ำหนึ่งพอท่วมกับหน่อไม้พี่น้องก็มาต้ม
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยเราสิมาเบิ่งตอนหมกเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน น้ำมันบกจักคราวก่อน
จ้า หลังจากที่แม่ต้มมันจืดแล้วแม่ก็สิมา เอาน้ำออกแล้วมันว่าแม่
อืม
แม่ก็สิมาหมกใส่หมู เนี่ย
เออนี่ไปเทให้แม่นะคะ
ใส่หมู อันนี้น้ำข้าวเบียร์น้ำยานาง
ยานางกับข้าวเบียร์ปั่นใส่กันเลย
ข้าวเบียร์ปั้นเอาพี่น้องถ้าพี่น้องตำเอาก็ได้ แต่ว่าแม่
ปั่นเอาเลย
ปั้นให้มันละเอียดไปเลยเข้าเนื้อมันไปเลยครับ อ่ะมึงวิธีการเฮ็ดเดี๋ยวแม่อันนี้กับใบบักสัง
ใส่บักสังนี่
กับบักพริกหลอที่เขาเก็บมาจากสวนนะครับแล้วกับ
ผักอีตูใหม่ๆหอมๆเดี๋ยว
ผักอีตู ครับหอม ใบนี่ใบ
มันใส่หมูนิดนึง
ใบบักสัง มันจะเพิ่มความหอม กับมีหมูอ่าแม่
แล้วแต่แซ่บมัน
จ้ะ ใส่น้ำข้าวเบียร์น้ำยานางนั่นแหละ ลงไป เอาใบยานาง กับข้าว
เอา ข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวแช่แล้วก็มาปั่น
ข้าวที่เขามา เออข้าวเหนียวแซ่ละมันจังเหนียวมันเวลานั้นมันเพิ่มความเหนียวความหนึบเนาะ คือจะแป้งมันนะพี่น้องถ้าพี่น้องบ่ใส่อันนั้นก็ใส่แป้งมันก็ได้ แป้งข้าวเหนียว ใส่หมูลงไป ใส่ผักลงไปครับ ใส่พริกหลอลงไปน้ำ คลุกเข้าให้มันเข้ากันครับพี่น้อง
น้ำปลาร้า
น้ำปลา
เกลือด้วยพี่น้อง
เกลือ ผงนัว
ผงนัว
ตามปริมาณเท่าเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ถ้านั้นเท่าหลายก็ใส่ ตามปริมาณเท่า ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ใส่หมูเพิ่มสีสันความอร่อยครับ ถ้าพี่น้องใส่สามชั้นแฮ่งแซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้แม่ก็ใส่ทั้งสามชั้น
อืม หอม
หอม มันไปใส่ระบาด เนี่ยเนี่ยมันจับอยู่เนี่ยลูก จัดการเลย เนี่ย
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพอ
จ้า
อืมสิคั่วกัน
พี่เบ๊ ไล่เขามุม บอล พุ่นจับอยู่พุ่น อืม
อืม
แม่กับละหอ ใส่ใบตองหนึ่ง อืม อือหือสวยงามเนี่ย โอเคพี่น้องอืม
ได้ยางอยู่บ่สองเส้น
อืม
ยางนี่บ่
ให้แล้วนะ
เป็นไงลงบ่ลง
น้องบอลเอากระดาษให้แม่
เดี๋ยวจะคอนะแม่
ก็ฮะ
อืม นี่แหละครับ เดี๋ยวแม่กับสินำไปหนึ่งพี่น้อง เรื่องวิธีการห่อแม่ นำไปหนึ่งใน ในซึ่งนะแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวแม่สิทายมึง
เนี่ย
เนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็สินำไปหนึ่งเลยพี่น้อง โอเคครับจังไปมึงนะแม่นะให้แม่ห่อก่อน
จ้ะ เอาก่อน
ขอบคุณครับ แม่ก็มาหนึ่งแล้วพี่น้อง หนึ่ง สุกแล้วมาเมือง ตอนแม่หนึ่งตอนไหนประเทศไทยอุ้ย
ก็ก็โป่ง
มันกระป๋อง อืม
ห่อนอยู่ ตั้งแต่เต้นโอ้นี่มันจะเป็นแบบนี้
อืมพี่น้อง
ถ้าข้าวเบียร์มัน
ใส่ข้าวเบียร์มันยังออก
ใส่ข้าวเบียร์ก็ถ้าแบบเข้มข้นนะมันก็สิออกมา
อืมมันเข้มข้นมันเหนียวเหนียวนะแม่เนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง แม่ลองเอาช้อน
ซิมบ่
อืมตักให้พี่น้องมั่งนะครับ
ซิม
อืมหลายๆห่อเด้พี่น้อง อันนี้สองสองนอนะแม่เนาะ
แม่น
สองนอสองนอใหญ่ครับนอน้อยนอหนึ่ง แม่บ่ได้หาหลาย
อืม
เอาไว้ให้มันโป่ง <laughs> ให้มันเป็นก่อ เนี่ยครับพี่น้อง เมืองหมู
นี่หมู
ใส่บักใบบักสังพร้อมเอาแม่ลองชิมมึงเนี่ยครับ เป็นไง
อืม แซ่บเข้มข้น
สุดยอดเข้มข้นครับกิน จะกัดถึงลูกโดดเด้อแม่เด้อ
อืมแล้วรสก็มี
มันมีลูกพริกหลออยู่
บางห่อ
อืม แม่ผสมกันลงไปเลย ถ้ากัดถึงลูกโดดก็สิแซ่บคักล่ะพี่น้อง
ห่อนี้คือบ่มีนะพ่อ
อือหือ
มีอยู่มั้ยนี่เด้
มีอยู่นี่
อืม นี่เด้เขียวๆนี่
อืมโอเคครับพี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะครับเด้อ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งหรือคอยติดตาม แม่ก็ได้ว่าแม่สิเฮ็ด เมนูใดเด็ดๆมาให้พี่น้อง บ้านเฮาเบิ่งนำกัน เนาะขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควรบ้านไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำอันใดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่กด Subscribe ให้แม่นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
จ้าแม่อาบน้ำใหม่หัวยังเปียกอยู่ <laughs> จ้าสวัสดีจ้า
ป๊าป๊า
หือ
ถ่ายรูปให้หน่อย
จ้า